สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้ออยอยู่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ สาขาหนึ่งค่ะ ตั้งอยู่บริเวณเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ของเรามี สอง สาขานะคะ อีกหนึ่งสาขาตั้งอยู่บริเวณเสรีไทย เก้าสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะออยอยู่กับรถคันนี้ค่ะ Isuzu d-max Space Cab หนึ่งจุดเก้า S นะคะ เป็นสีขาวค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้กันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของรถคันนี้กันนะคะ ด้านหน้าของรถคันนี้ค่ะ ดีไซน์สปอร์ตสวยมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมต่อนะคะ ที่ล้อของรถคันนี้ ล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะค่ะได้ยางปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระจกมองข้างและไฟเลี้ยวนะคะ มือจับเปิดประตูนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสปอยเลอร์ข้างหลังกันเลย ดูความใหม่ของรถคันนี้กันไปเลย นี่นะคะ สปอยเลอร์คันนี้ใหม่ๆกันเลย ท่านผู้ชมถ้าท่านใดสนใจอ่ะอยากจะเอาไปส่งเคอรี่นึกติดตู้ทึบก็ได้นะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ นี่ค่ะ ภายในของรถคันนี้ เดี๋ยวเรารับชมต่อกันเลย นี่นะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ดูค่ะ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ยู เอส บี แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ manual นะคะ นี่ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา เบาะได้บันใบใหม่เลยอะลูกค้าสวยมากๆ กว้างขวางด้วยนะคะ ถึงจะเป็นแคปก็ตามลูกค้าดูเลย นี่นะคะ ภายในห้องผู้โดยสาร นี่ค่ะ สามารถวางของได้ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมต่อกันที่ห้องเครื่องของรถคันนี้กันเลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ค่ะ ลูกค้าโดนใจกันไหมคะ เครื่องของเรานะคะยังใหม่กริบเลยค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะคะ ดูได้เลยค่ะ โครงเดิมๆอย่างแน่นอนนี่ลูกค้าไปดูกันใกล้ๆเลยนะคะเนี่ยโครงเดิมๆกันเลยลูกค้า เรารถของเรานะคะ ไม่เคยชนหนักแน่นอน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยลูกค้า ภายในมองกันไปลึกๆเลยลูกค้า ของเราไม่เคยสับเปลี่ยนเครื่องด้วยนะ เดี๋ยวเราให้มาดูรอยเม็ดอาร์ต เดี๋ยวจะหารอยเม็ดอาร์ตให้ดูนะคะ นี่คือรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบเลยค่ะลูกค้า
เป็นไงกันบ้างคะกับรถคันนี้ที่ออยรีวิวไป ตอนนี้ออยมีโปรโมชั่นนะคะ จองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ถ้าท่านใดนะคะสนใจติดต่อออยได้ที่ ศูนย์หกสี่ เจ็ดห้าเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ห้า นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ